อยากรู้ว่า ถ้าเราตายล่ะ จะมีคนเสียใจไหม <laughs> มันดูเป็นคำถามที่ดาร์กไปปะ มัน หนูก็เคยคิด หนูรู้สึกว่าชีวิตหนูจมปักกับอดีตมากๆ แบบว่า ที่ผ่านมาเราได้เติบโตขึ้น ในฐานะเด็ก พอเราเป็นเด็กเราก็โตมาเป็นวัยรุ่น แล้ว แล้วคนอื่นก็ค่อยๆ ค่อยๆจากเราไปทีละคน หนูเป็นคนกลัวความตายมากๆ เรา เราทำใจไม่ได้ ที่จะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นรอบตัวเรา หนูรู้สึกว่าหนูพยายามเรียนรู้และคิดเรื่องนี้มาหลายปีมากๆเลย แต่ว่าหนูก็ยังยึดติดจมปักกับสิ่งที่เราไม่สามารถเอาคืนกลับมาได้แล้ว ยกตัวอย่างอย่างเช่นแมวที่เป็นไทเกอร์ใช่ไหม มันจริงๆแล้วเราปล่อยวางได้ แต่ว่าหนู หนูปล่อยวางไม่ได้ หนูคิดถึงมัน หนูรู้สึกว่าหนูอยากได้มันกลับคืนมาเป็นของหนู แต่ว่าเราก็จนปัญญาจริงๆว่าแบบมันอยู่ที่ไหน ว่าใครเอามันไปไหนนี่ก็ไม่มีใครรู้เลย จนตอนนี้หนูก็ยังยึดติดและก็ยังรู้สึกรักมันมากๆ แบบ แบบไม่รู้จะทำยังไง ถ้าเกิดว่าหนูมารู้อีกทีแล้วมันตายแล้ว แล้ว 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 แล้วนั่นจะเป็นวันสุดท้ายที่เราเจอมันจริงๆหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเป็นเรื่องที่หนูเจ็บใจจนถึงทุกวันนี้ คือรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่หนูต้องเรียนรู้เยอะอีกมากๆเลย เกี่ยวกับเรื่องการจากไป การสูญเสีย และการจากลา มัน มันเป็นเรื่องที่ตั้งแต่เกิดมาหนูก็เข้าใจ หนูยังคิดถึงแมวที่ชื่อว่าวันใหม่ ที่หนูเลี้ยงตอนประมาณสิบขวบ หนูไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงอะ ไม่รู้ว่ามันโดนคนวางยาเบื่อตายไปแล้วหรือเปล่า ไม่มีใครรู้เลยว่าวันใหม่หายไปไหน ทำไมต้องหายไปจากเราทีละตัวทีละตัว ที่ทุกคนเห็นหนูบ่นว่าหนูคิดถึงแชมป์ใช่ไหม มันเป็นความคิดถึงที่แบบ รู้สึกเจ็บปวดยังไงไม่รู้แบบเวลาคิดถึงเราก็จะนึกถึง คำที่หมอพูดว่าแบบแชมป์จะอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ทำไมอ่ะ มัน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 ดูงอแงมากเลยแบบ หนูพูดกับแม่ว่าไม่ตายได้ไหม <laughs> แบบ ให้ให้แชมป์ไม่ตายได้ไหมอ่ะ นี่เรากำลังพูดถึงสัตว์เลี้ยงนะคะที่ มันร่วงโรย หายไปจากชีวิตเรา ทีละตัว ทีละตัว รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ยึดติดมากๆเลย เวลาเรารักอะไรมากๆแล้วเราก็จะยึดติดกับสิ่งนั้น หนูพูดที่เรื่องที่ดาร์กไปหรอ แต่หนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่หนูคิดถึงอยู่ทุกวันเลยนะ พอเราโตขึ้นเรารู้สึกว่าความตาย มันอยู่ ใกล้ตัวเรา มากกว่าที่คิด แบบวันไหนเราขึ้นรถเมล์แล้วเราพลาดแค่ก้าวเดียวเราโดนเหยียบเลยนะ ทุกคนอย่าร้องไห้ ฉันแค่พูดให้ฟัง เรื่องเกี่ยวกับการ ร่วงโรย ของคนรอบตัวหรือสัตว์รอบตัว ในชีวิตของเรา เศร้าไหม